สวัสดีชาว Mir 4 ที่น่ารักทุกคน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2566 รอบนี้มีเข้ามาเยอะพอสมควร ไอ้ที่เยอะที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงเนื้อหานะ แต่สิ่งที่เขาจะให้เราหาเนี่ยมันเยอะและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำขนาดเล่นมาแบบ2 ปีแล้วก็ยังไม่รู้ว่าการจะเก็บไอ้เจ้าเหรียญตัวเนี้ยให้มันครบเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปภาพรวมให้เห็นทั้งหมดเลย คือกิจกรรมที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็คือร้านค้าเหรียญแต่ไม่ใช่เหรียญโบราณนะ เป็นเหรียญแคนรอบนี้ ถ้าใครดองไว้คุณถือว่าคุณโชคดีมากๆ แต่ถ้าใครเพิ่งกดใช้ไปเมื่อวันก่อนนี้ ขอแสดงความเสียใจด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไร มันยังมีวิธีเก็บให้ได้แบบฟรีๆอยู่ ไม่ต้องกลัว ซึ่งของที่เอามาให้รอบนี้รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเหรียญโบราณด้วยซ้ำอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเก็บให้มันครบนะ แล้วสิ่งที่อยากจะแนะนำอย่างแรกเลยก็คือเจ้ากล่องตัวเนี้ย ไอ้กล่องเนี้ยมันได้แป้งกับน้ำอมฤตเลยอย่างละ 2,500 ถ้าเป็นเหรียญโบราณรอบนั้นน่ะ กล่องเดียวได้แค่อย่างเดียว แต่มันได้ 5,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เออใช่มันได้อย่างละมันได้ 5,000 แต่นี้มันแบ่งเป็น 2 อย่างอย่างละ 2,500 ถ้าเราเก็บครบเนี่ยแนะนำให้กดอันนี้ก่อนนะ อันนี้สำคัญมาก คนที่เล่นมานานแสนนานเนี่ยจะรู้เลยว่ากว่าจะหาแป้งแล้วก็น้ำอมฤตได้ มันลำบากกับชีวิตแค่ไหน มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า วิธีหาเหรียญแคนให้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้าง อย่างแรกเลยให้ทุกคนเข้ามาที่หัวข้อแคลนนะ ตรงเนี้ยที่เป็นรูปธง เมื่อเรากดเข้ามาแล้วให้เรามาที่คำว่าเทคนิค ไอ้เจ้าเทคนิคแคลนนี่แหละ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญแคนแบบฟรีๆ โดยการกด 1 คลิกจะได้ 60 แต้ม แล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมด้านล่างเนี่ยมันจะมี 1/24 หมายความว่า 1 รอบนะถ้ามันเต็ม 24/24 คุณก็จะกดได้ 24 ครั้ง คุณก็เอา 24 คูณ 60 แต้ม มันจะได้รอบละ 1,440 แต้ม ทีเนี้ยก็ต้องไปดูอีกว่าถ้า 1 วันเนี่ยคุณกดได้ทั้งหมดกี่รอบ โดยปกติส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะกดก่อนไปทำงานก็คือ 1 รอบ 24 แล้วก็หลังเลิกงานกดได้อีก 1 รอบก็คือ 24 เพราะฉะนั้นก็เอา 2 รอบเนี่ยรวมกันมันจะได้เท่ากับ 2,880 แต้มต่อวัน แต่ละ clan เนี่ยไม่เหมือนกันนะ การจะอัพเทคนิคได้ตัวเนี้ยไวหรือว่าช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าของ clan ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มัน delay นับถอยหลังเนี่ยมันขึ้นกับหอคัมภีร์ เพราะฉะนั้นถ้า clan ไหนที่มีเลเวลหอคัมภีร์เยอะ คุณก็จะอัพไอ้เจ้าเทคนิค clan เนี่ยได้ไวขึ้น ตอนนี้ถ้าเป็นเลเวล 9 มันอยู่ที่ 45% จริงๆผมอยากจะกดอัพนะ ทุกๆคนใน clan เนี่ยก็จะได้อัพเทคนิค clan ได้ไวขึ้น และแต้มเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มมากขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าทองของ clan เนี่ยไม่น่าจะพอ ถ้ากดอัพไปเนี่ยมันจะเหลือ 4,000 กว่า มันอาจจะไม่พอเปิดบอสในรอบวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ได้แค่นี้ทุกคนไปพยายามเอาข้างหน้าเอาละกัน หลังจากเราอัพเทคนิค clan เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้คือ อย่างแรกนะที่จะทำให้เราได้เหรียญ clan แบบฟรีๆ อย่างที่สองก็คือหัวข้อเสบียง clan เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามันมีภารกิจให้เราทำอยู่ หลายๆคนไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ และพอกดเข้ามาปุ๊บกดรายงานโดยรวม โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้ มีผมเชื่อว่ามีเยอะ จริงๆเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้เจ้าตรงเสบียง clan มันจะทำให้เราได้แต้ม clan แบบฟรีๆวันละ 2,500 แต้ม และอันที่ได้เยอะที่สุดเลยก็คือการดวล2ครั้ง เราต้องไปกดท้าดวลกับเพื่อนของเรานะ หรือใครก็ได้นะ เรียกเขามาขอดวลหน่อย ไม่ต้องสู้กันนะ แค่กดดวลก็ได้แล้วหนึ่งรอบเนี่ย มันให้ทำ2รอบก็คือดวล2ครั้ง ก็แนะนำให้ไปทำให้ครบนะ ตรงเนี้ยหน้ากระดานเนี้ยทั้งหมด เราจะได้ 2,500 แต้มต่อวัน อย่างที่3ก็คือการลงเรสสีเขียว ไอ้เจ้าเรสสีเขียวเนี่ยมันจะอยู่หัวข้อเนี้ยทุกคนคำว่าเรสนี่นะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่าตั๋วตรงเนี้ยมันลงได้แบบฟรีๆก็คือ3รอบต่อวัน 1รอบเราจะได้เหรียญแคน500แต้ม เพราะฉะนั้น3รอบ เราจะได้ทั้งหมด 1,500 แต้มต่อวันสำหรับตั๋วเลสเขียว และอย่างที่4ที่จะทำให้เราได้เหรียญแคนแบบฟรีๆก็คือตั๋วเรสแดง ไอ้เจ้าตั๋วเนี้ยลงได้1ครั้งต่อวัน และมันได้ 1,000 แต้ม นะทดไว้นะทีนี้เรามี1การอัพเทคนิคแคนนะได้ 2,880 แต้ม 2 เสบียงแคนได้ 2,500 แต้ม 3 เรดเขียวเราได้ 1,500 แต้ม 4 เลดแดงเราได้ 1,000 แต้ม และสุดท้ายก็คือหัวข้อที่ 5 ที่จะทำให้เราได้เหรียญแคนแบบฟรีๆนั่นคือการลงเรดนรกนั่นเอง ตัวนี้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนในบรรดาเลดมันจะได้ 2,000 แต้มต่อวัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าจริงๆแล้ว 1 วันถ้าเราทำครบแบบฟรีนะ เราจะได้ทั้งหมดกี่แต้ม เราก็ตั้งเลย 2,880 บวก 2,500 บวก 1,500 บวก 1,000 และก็บวก 2,000 เท่ากับ 9,880 ต่อวัน กิจกรรมร้านค้าเหรียญแคนเนี่ยมันจะอยู่แค่ 14 วันเท่านั้นนะ ก็คือถึงวันที่ 17 ตุลา เราก็เอา 14 วันเนี่ยคูณเข้าไปเลย มันจะได้ทั้งหมด 138,320 แต้ม นี่คือแต้มทั้งหมดหลังจากจบกิจกรรมนะทุกคน เราก็เข้ามาที่ร้านค้าเหรียญแคน แล้วเราก็ลองมาคำนวณดูว่า 138,000 เนี่ยมันกดของได้แค่ 2 อย่างเท่านั้น แล้วเราจะเหลือแต้มอยู่ประมาณ 38,000 กว่าแต้ม ซึ่งมันก็กดอะไรไม่ได้อีกแล้วในนี้ ถ้าเราอยากจะกดได้มากกว่า 2 อย่าง เราต้องไปลงเลดเขียวเลดแดงแล้วก็เลดนรกเพิ่ม แต่ถ้าคุณอยากได้ 4 อย่างเลยเนี่ย คุณต้องหาเพิ่มอีก 50,000 แต้มเต็มๆ ซึ่งอันนั้นคุณก็ต้องไปปั๊มเรดซึ่งจะเป็นเขียวแดงเรดนรกอะไรก็ว่ากันไป แต่ผมคิดว่าการปั๊มเรดนรกเนี่ยจะทำให้คุณได้แต้มแบบไวขึ้นมากๆ เพราะมันได้รอบละ 2,000 แต้ม ลง 5 รอบคุณได้ 10,000 แต้ม ถ้าคุณจะเอา 50,000 แต้มคุณก็คูณเข้าไปดู น่าจะต้องลงกันแบบจนเวียนหัวไปข้างหนึ่งเลยอะค่อยๆลงก็ได้นะ วันละ 3-4 รอบก็ได้ เพราะว่ามันมี 14 วันเลยทีเดียวอ่ะทีนี้มาดูอัปเดตเรื่องต่อมาเป็นในส่วนของการเพิ่มแฟชั่นใหม่ แต่ว่าแฟชั่นรอบนี้ไม่ได้กินเงินผมหรอก มัน โบราณโบราณนะทุกคน ดูสิ เนี่ย มันเพิ่มอุปกรณ์หลังมา คิดดูว่าถ้าเป็นหอกมันก็วิ่งแบบช้าๆอยู่แล้ว ยิ่งมาแบกอะไรเทอะทะแบบนี้ยิ่ง <laughs> ไม่ไหว แล้วมันไม่ได้สวยเลยดูดิ เหมือนแบกระฆังที่วัดไป <laughs> เนี่ย คือถ้าเอาค้อนมาตีเนี่ย น่าจะดังพอสมควรเลย โอ้ไม่ไหว ไม่สวยอ่ะ ปรับยังไงก็รู้สึกไม่สวย ดูดิ ต่อให้ เราจะเปลี่ยนชุดซึ่งไม่ใช่ชุดนี้นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดดูอ่ะเนี่ยเห็นไหมยิ่งดูแบบ อะไรเนี่ยโบราณมากไม่ไหวเลย ไม่ได้กินเงินผมหรอกไม่เป็นไรรอแฟชั่นรอบหน้าละกันน่าจะเจ๋งพอสมควรสำหรับอัปเดต patch รอบนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละแต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์หน้าก็คือการ หาสุ่มหาสมบัติวิญญาณเป็นเรียกว่าเป็นร้านค้าสมบัติวิญญาณดีกว่าที่มันจะให้เราใช้ DS ในการสุ่มแต่ก่อนมันให้ใช้เหรียญทองแดงผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่จัดกิจกรรมที่ใช้เหรียญทองแดงบ้าง ราคาเนี่ยมันจะได้แบบ คือ ไม่เป็นราคาเนี้ย ตอนนี้ราคาแบบมันอุบาทมากเนี่ย 0.03 ซึ่งถ้าลงขายมันก็ดูจะไม่คุ้ม แล้วดูสิแต่ละคนลงขาย <laughs> เยอะมากถ้ามีกิจกรรมนี้มาผมว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย แต่เขาอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเอาเป็นเหรียญทองแดงมาซื้อ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ย หาทองได้ง่ายขึ้น พัฒนาตัวได้ไวขึ้นหรือเปล่าอันนั้นเป็นความคิดในมุมเขาแต่มุมเรา มักอยากจะชอบในทางที่มันลัดๆได้ไวๆนะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย